น้องโลตัสแค่นอนกลางวันค่ะ อากาศเย็นนอนสบายเลยค่ะ มีกลด้วยนะคะ เวลาแบบหลับเพลินๆเนี่ย นางชอบกล ตื่นมากินขนมแป๊บหนึ่ง กินส้ม ก็นอนหลับต่อ หลับยังมีความสุข เย็นๆก็เขาตื่นก็ให้พาออกข้างนอกแล้ว เวลาแม่เดินไปนู่นไปนี่ในบ้านน่ะ ก็จะมากระโดดกระโดดให้พาออกข้างนอก นางรู้มากค่ะ ชอบออกไปข้างนอก ชอบไปเที่ยว ชอบให้อุ้มอ่ะ อุ้มแล้วเดิน ชมนู่นชมนี่ ชมไปเรื่อยๆ แถวข้างบ้านแถวถนนข้างๆบ้านนะคะ พาไปเดินรอบบ่อบ้าง ไปสนามเด็กเล่นบ้าง นางชอบ ชอบไปกับสิงห์น้อยแล้วก็ภูริน แต่ว่าช่วงนี้ภูรินเขาไม่ได้มาเล่นด้วยเพราะว่าเขาป่วยค่ะ ไม่รู้ว่าใครทำอะไรหลังเขาอะค่ะ เป็นแผลเวอะแผลรักษายังไม่หายเลย เจ้าของก็พาไปรักษา เมื่อวานเขาก็มาหาตอนเช้า อืม คิดถึง พ่อเขาจูงมาแม่กับน้องเขามาด้วยกันพากันมาเลย มาหามาเยี่ยม มาเที่ยวมาหาแม่ <laughs> เห็นแม่คิดถึง ภูรินน้อย ภูรินชอบเที่ยว ไม่รู้ไปโดนอะไร ข้างหลังอะ อืม ตอนนี้ก็ยังไม่หายยังเป็นแผลอยู่เนี่ย แผลเยอะด้วย สงสารนาง ก็เลยบอกพ่อนางว่าไม่ให้ออกนอกบ้าน ให้อยู่แต่ในบ้าน เขาชอบหนีออกมาข้างนอก แล้วแผลมันจะโดนแบบขี้ฝุ่นโดนอะไรโดนเชื้อโรค อืม หมาเพื่อนบ้านเห่าใหญ่ น้องโกลเด้น โอ้ย แม่พูดอย่างนี้ยังไม่ได้รู้สึกเลยลูก แสดงว่าสบายมาก เย็น บรรยากาศเย็นดีค่ะ อืม นอนไปลูก แม่ไม่อยากเสียงดัง อยากให้หนูนอนนานๆ คุณนายโลตัส เดี๋ยวตื่นมาหิวเลยเนี่ย ต้องเตรียมอาหารไว้ให้นางช่วงสี่โมงกว่าๆ เกือบเกือบห้าโมงนางกินข้าว อืม คุณนาย คุณนายประจำบ้าน